ตอนนี้ใช้ OOFOS มากี่ปีแล้วคะ
ที่จริงยังไม่เคยใช้ครับ แต่ว่าเห็นคนดูเยอะมากครับ แล้วก็ดูแล้วน่าจะดีครับ และเห็นเซลล์ด้วยลดด้วย ก็เลยเข้ามาลองดูครับ แล้วก็ดูรีวิว
อ๋อดูรีวิวมาแล้วด้วย
ตอนก่อนซื้อก่อนซื้อเช็ครีวิวแล้วว่าดีหรือไม่ดี ก็ส่วนใหญ่รีวิวเขาดีครับ รีวิวก็ตอบแบบ
ตอบโจทย์ได้
ค่อนข้างตอบโจทย์ได้เรื่องสุขภาพอะไรแบบเนี้ย
แล้วเมื่อกี้ได้ลองสวมแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อกี้เหรอลองแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
นุ่มฟู
นุ่มฟูเลย
ใช่นุ่มมาก
เด้งดึงเลยอะไรอย่างเงี้ยไหมคะแล้ว
ใช่ครับ
OOFOS เนี่ยจริงๆอาจจะมีตัว arch support ที่ไว้ support ใต้อุ้งฝ่าเท้าด้วยนะคะ ตัวเนี้ยมันจะช่วยลดการออกแรงของกล้ามเนื้อได้ถึง 47%เลยนะ
ดีจังเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว OOFOS ของเรามากๆเลยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ
มาตั้งแต่ไก่โหกได้สี่เพราะใส่รองเท้าประจำอยู่ครับ ใส่อยู่ประจำ
ใส่ดีไหมคะ
ก็โอเคใส่ออกกำลังกายด้วยครับ
แบบเดินออกกำลังกายเบาๆ
ใช่ใช่ใช่ครับครับผม
นะคะ รองเท้าเราดีเนาะ
เยี่ยมครับ
เป็นครอบครัว OOFOS มานานแล้วแค่ไหน
ก็ใช้มาตลอด ยังมีที่บ้านก็ยังมีอยู่ค่ะนี่มาซื้อเพิ่ม
พี่แอมมีกี่คู่แล้วคะที่บ้าน
ก็ประมาณ4แล้วค่ะ
สี่คู่วันนี้ได้ไปกี่คู่คะ
ได้ไปอีก2ค่ะ
รองเท้า OOFOS ใส่แล้วนุ่มสบายไหม
โอ้ยใส่มา10 กว่าคู่แล้ว
คู่แล้วใส่สบายไหมใส่สบาย
ใส่สบายมากนุ่ม
ใส่เท้านุ่ม
เอาลุงเป็นปวดส้นเท้าไงใส่แล้วหายเลย
ช้ำเป็น
เออเป็นรองช้ำ
ขอบพระคุณนะคะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไหนเดินให้หน่อยใส่รองเท้า OOFOS แล้วมันนุ่มสบายไหมเดินดูหน่อยโอ้โหนี่เลยนะคะนี่เป็นไง
เดินทางมาจากที่ไหนคะ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครใส่ OOFOS มานานแล้วหรือยังคะ
ยี่ห้อนี้มาประมาณสัก5 ปีได้แล้ว
5 ปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
มี OOFOS กี่คู่แล้วคะตอนนี้
ซื้อคู่หนึ่งใช้นานมากค่ะ
โอ้ใช้นานมากเลย
ใช่ประมาณเกือบปีเอ้ยเกือบ2 ปีกว่า
เกือบ2 ปีเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ OOFOS มาเรื่อยๆเลย
ใช่แล้วนี่ก็เลยมาซื้อทั้งบ้านเลยให้แม่ให้ลูกแล้วก็เดี๋ยวก็จะดูของตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะ
คุณแม่ใส่ OOFOS มานานหรือยังคะ
มาหลายปีแล้วค่ะ ประมาณ 5-6 ปี
มี OOFOS กี่คู่แล้วคะ
ใช้พังไปแล้วประมาณ3 คู่ แล้วอยู่ปัจจุบันนี้3 คู่
โอ้ก็คือใส่สลับสลับไปใช่ไหมอันนี้ก็คือใส่มาด้วยวันนี้ แล้วตอนนี้ก็คือกำลังลองคู่ใหม่อยู่
ลองคู่ใหม่หวังจะลองไปอีกสัก2-3 คู่
ใช้ OOFOS มานานหรือยังคะ
ใช้มา 4-5 ปีแล้วครับ
แล้วมี OOFOS กี่คู่แล้วคะ
ใช้ปีละคู่ครับ พอเก่าผมก็เปลี่ยน
ก็คือเปลี่ยนเรื่อยๆ
แต่อันนี้เห็นมันลดก็เลยมาซื้อเพิ่มเอาไว้ก่อนปีหน้าเลย
ใส่แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
นิ่มสบายสบายเท้าครับ
ก็คือแบบรู้สึกได้เลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใส่เลยใช่ไหมคะ
ใช่แต่ก่อนใส่แบบไม่ได้ support ขา มันเจ็บแต่อันนี้ไม่เจ็บแล้วครับ
ไม่เจ็บแล้วเพราะ OOFOS เนี่ยเป็นเทคโนโลยี OOFOS พิเศษนะคะ ที่คนอื่นอาจจะไม่มีการลอกเลียนแบบเราได้นะคะใส่ OOFOS มานานหรือยังคะใส่ประจำเลยใส่มานานหลายปีแล้วยังคะ
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีประมาณ5 ปีได้ไหมคะ
ได้
มี OOFOS กี่คู่แล้วคะตอนนี้
2 คู่
2 คู่วันนี้มาเลือก
จะมาดูเพิ่ม
ใส่ OOFOS แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันนิ่มกว่าอันอื่น คือพื้นมันนิ่มมากอะ
ความนิ่มเป็นเลิศใช่ไหมแล้วก็ช่วยฟื้นฟูได้ด้วยเนาะคุณแม่เนาะใช้ OOFOS มานานหรือยังคะ
สักพัก
สักพักหนึ่งประมาณปีหนึ่งได้ไหมคะ
น่าจะเกินนะ
น่าจะเกินแล้วหรอ มี OOFOS กี่คู่แล้วคะ
2 คู่ครับ
2 คู่ได้ใส่รองเท้า OOFOS แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ใส่สบายครับ
สบายมากเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใส่เลยใช่ไหมคะคุณแม่ใส่
ครับ
OOFOS มานานหรือยังคะ
ใส่นานแล้วค่ะหลายคู่แล้วค่ะ
ใส่ OOFOS แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ใส่สบาย แล้วก็ สุขภาพ พอดีคุณแม่ผ่าเข่ามาด้วย ก็ลูกก็เลยหารองเท้าสุขภาพให้ แล้วก็วันนี้มาดูเพิ่มแล้วก็เผื่อให้คนโตด้วย
นี่นะคะก็คือเป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ แล้วก็ครอบครัว OOFOS ของเรานะคะ ที่กำลังเลือกซื้อเลือกชมสินค้าของเราอยู่นะคะ ทุกคน
OOFOS.